สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาพันไม้ by นิตยานะคะสำหรับที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือต้นอโกนิมานะคะอโกนิมาก็เป็นหนึ่งในต้นไม้ฟอกอากาศของ NASA นะคะที่รู้จักกันโดยทั่วๆไปนะคะก็คือต้นเขียวหมื่นปีนะคะแต่เป็นไม้ในตระกูลเดียวกันส่วนต้นนี้นะคะเรียกว่าต้นรวงทองนะคะต้นรวงทอง พื้นใบเป็นสีทองนะคะขอบใบก็จะมีสีทองด้านในใบก็จะมีสีเขียวนะคะตัวนี้ก็เป็นไม้ที่ สวยงามมากนะคะ วันนี้สภาพนี้ที่เห็นก็คือเป็นต้นไม้ที่พร้อมจะขยายพันธุ์นะคะหรือจะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาแล้วนะคะต้นนี้เป็นต้นของน้องสาวนะคะเห็นสภาพนี้พี่นิดก็เลยถือโอกาสเอามา ทำการขยายพันธุ์ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะคะก็มาดูกันเลยนะคะต้นรวงทองลักษณะนี้ ต้นนี้นะคะถ้าเราไม่ทำการตัดแยกขยายพันธุ์เราต้องเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะด้วยกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะเพราะว่าเขาเริ่มแน่นกระถางแล้วนะคะตัวนี้เราจะต้องเปลี่ยนลักษณะนี้นะคะ ให้เป็นไม้ที่ฟอร์มใหญ่นะคะโดยการเปลี่ยนดิน นำกระถางออกไปแล้วเปลี่ยนดินให้เขานะคะตัวนี้ต้องเปลี่ยนลักษณะนี้นะคะถ้าไม่ทำการขยายพันธุ์นะคะ อ่าเราก็จะแยก สองหน่อนี้ออกนะคะ อ่ะมีดคมๆเฉือนลงไปเลยนะคะ จะเห็นว่ามีรากติดขึ้นมานะคะตัวนี้ เรียกว่าการแยกหน่อนะคะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะต้นแม่เราก็จะตัดต้นนี้นะคะเพราะว่านานไปต้นนี้จะยาวและโทรมนะคะเราต้องตัดตรงนี้ เพื่อให้เขาแตกกอออกมาใหม่นะคะ อ่ะตัดลักษณะนี้นะคะตัวนี้ก็จะนำไปปลูกใหม่ อ่ะก็จะเลือกตัดตรงนี้นะคะ อ่ะเมื่อตัดออกมาแล้วนะคะก็จะมีสองแบบ แบบนี้นะคะไม่มีรากติดตัวนี้ปลูกแล้วต้องอบนะคะส่วนที่มีรากติดมานะคะ ก็สามารถปลูกในกระถางนะคะปลูกในกระถางเสร็จก็ นำไปตกแต่งสวยงามได้เลยนะคะตัวนี้ไม่ต้องรอเวลานะคะ อ่าก็มีสองแบบนะคะ แบบไม่มีรากกับมีรากก็ไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ดินเก่าตัวนี้ไม่ใช้นะคะดินเก่านำไปหมักใหม่นะคะ อ่ะก็ลิใบล่างออกนะคะสักหนึ่งชั้นนะคะจะเห็นตุ่มตานะคะตัวนี้ตัวนี้ตุ่มตานะคะ อ่าประมาณนี้เสร็จแล้วก็ ใช้กระถางไม่ต้องไม่ต้องกระถางใหญ่นะคะกระถางไซส์เล็กก็พอตัวนี้สี่นิ้วนะคะ ตัวนี้คือเราจะปลูกเพื่อนำไปอบนะคะจะใช้ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวกับแกลบเก่านะคะ สองอย่างนี้พี่จะใช้ตัวนี้นะคะในการปลูกเพื่ออบ อัดลงไปค่ะอัดขุยมะพร้าวลงไป ไม้ต้นนี้สวยนะคะใบเขาจะสวยเป็นเล็กๆแคะๆนะคะไม่ใหญ่ตั้งโต๊ะทำงานได้เลยอันนี้ ตัวนี้นะคะ กระถาง ใช้เล็กๆก็พอนะคะตัวนี้ถ้าใคร ไม่มีกระถางนะคะใช้ตัวนี้ก็ได้เป็นแก้วนะคะ แก้วพลาสติกเจาะรูด้วยนะคะ อ่ะเจาะรูด้านล่าง นะคะ แล้วก็ใช้ในการเพาะชำได้นะคะอันนี้ ใครหากระถางไม่ได้ก็ใช้แก้วตัวนี้ก็ได้ ยังไม่ต้องการกระถางสวยงามเพราะว่าเราจะ ชำต้นไม้นะคะ ปลูกลงไปแบบนี้ ตัวนี้เรา รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำให้ชุ่มหรือใครจะเอาแช่ลงไปในน้ำนะคะประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะแล้วนำไปใส่ถุงอบเพราะรากไม่มีเราต้องอบเขาให้รากออกเร็วขึ้น อ่ะรดน้ำลงไปให้ชุ่มๆเลยนะคะ เราจะใส่ถุงรดครั้งเดียวให้ชุ่มนะคะอ่าถ้าแช่ก็แช่ประมาณสัก ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงนะคะแช่ลงไปในน้ำลักษณะนี้นะคะ ให้เขาดูดน้ำขึ้นมาให้อิ่มตัวเลยนะคะ อ่ะ ใครที่มีน้ำยาเร่งรากนะนะคะจะใส่ประมาณหยดสองหยดแบบนี้ก็ได้นะคะใส่หยดลงไปแบบนี้นะคะ สองสามหยด นะคะใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวก็ได้นะคะ อ่าแช่ครบครึ่งชั่วโมงเราก็จะใส่ถุงอบนะคะ หาถุงแบบนี้ได้เลยนะคะ ใครไม่มีถุงใสๆก็ใช้แบบนี้แหละ ถุงที่อเนกประสงค์นะคะ มัดยาง เนี่ย จับมัดให้สนิทนะคะ ถุงแบบนี้ก็หาได้โดยสะดวกนะคะ เอายางมัดด้านบนค่ะ ใครมีเชือกก็ใช้เชือกนะคะ เพราะว่ายางนานไปอาจจะขาดได้ แล้วก็ใช้เชือกมัดทับอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้คือ อบไว้ อ่ะ แบบนี้นะคะ ไปวางไว้ตรงที่ร่มนะคะ ตรง แสงลำไรนะคะ อันนี้ อ่ะ ก็จะวางเอาไว้ตรงที่ร่มๆนะคะ ตรงนี้จุดนี้ ประมาณ สี่สิบ วันนะคะ เราค่อยมาเปิดดูกันนะคะ ต่อมานะคะ อ่า ต้นนี้มีรากติดแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องอบนะคะ เพราะว่า ต้นไม้ก็มีรากแล้วสามารถดึงอาหารขึ้นมาใช้ได้นะคะ ก็เปลี่ยน ลงกระถางได้เลยนะคะ พี่นิดก็จะใช้กระถางที่มีความเหมาะสมกับต้นไม้นะคะ ต้นไซส์ประมาณนี้ก็จะใช้กระถางประมาณ สี่ นิ้วนะคะ อันนี้ก็มาปลูกกันเลยนะคะ ขุยมะพร้าวที่เราปักชำไปเมื่อกี้ที่มีการผสมแกลบ เราก็นำมารองที่ก้นกระถางได้นะคะ อ่ะ ก็มาปลูกกันค่ะ ดินที่ปลูกนะคะ ก็เป็นดินร่วน ขุยมะพร้าว นะคะ และก็มีแกลบเก่าตัวนี้ใส่ลงไป ก็พี่นิดจะใช้ปุ๋ยตัวนี้ร่วมด้วยนะคะ ในการปลูกไม้มงคล สวยงามในพริบตานะคะ เสร็จแล้วเราก็นำหินนะคะมาโรย ใครมีสีขาวก็ใช้สีขาวนะคะ หิน ก็โรยแล้วก็มีความสวยงามนะคะ ประมาณนี้ได้แล้วหนึ่งกระถางนะคะ อ่าการดูแลหลังจากนี้ไปนะคะ เมื่อปลูกเสร็จก็ให้รดน้ำวันเว้นวันวางไว้ตรงที่แสงแดดรำไรนะคะ ส่วนใครจะตั้งเอาไว้ในที่ทำงานนะคะ ก็ให้เอาออกมารับแสงบ้างสัปดาห์ละครั้งนะคะ ส่วนตัวที่อบไว้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปเปิดเขานะคะ รอจนครบ สี่สิบ วันนะคะ ค่อยไปเปิดทีเดียวเลยนะคะ ส่วนปุ๋ยก็ใครสะดวกออสโมโคสก็เดือนละครั้งนะคะสำหรับต้นไม้ใบใบสวยใบมันใบงามนะคะ ส่วนชีวภาพก็ใช้ได้บ่อยตามที่ต้องการนะคะ ก็สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะคะ ในการให้ปุ๋ยแค่นี้ละค่ะในการดูแลต้นไม้เมื่อมี ต้นที่สูงที่ยาวเราก็นำมาตัด ขยายพันธุ์นะคะ กอใหญ่เราก็แยกกอหรือจะเลี้ยงให้เป็นกอใหญ่ฟอร์มใหญ่เลยก็เอาที่เพื่อนๆชอบนะคะและ ทำได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะหากมีประโยชน์นะคะพี่นิดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะคะจะไม่พลาดคลิปดีๆที่พี่นิดได้ทำขึ้นมานะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะนานาพันไม้บายนิตยาก็คงลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจะเป็นในเรื่องใดนั้นก็รอติดตามนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ